รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดจัดประกวดอาหารพื้นเมืองสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเทศบาลจัดกิจกรรม Big Cleaning Day รับเทศกาลมหาสงกรานต์ สถานีตำรวจภูธรแม่สอดเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์
รับชมภาพบรรยากาศการจัดงานประกวดอาหารพื้นเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ขบวนการนะครับสนุกสนานครื้นเครงเป็นอย่างมากเลยครับ วันนี้ครับขบวนกลองยาวนะครับ นำหน้าขบวนของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนะครับรวมถึงหัวหน้าส่วนการงานนะครับของเทศบาลนครแม่สอดนะครับ กำลังเดินทางเข้าสู่ภายในบริเวณงานประกวด อาหารพื้นเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับของเทศบาลนครแม่สอดแล้วนะครับ
ด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานเปิดการประกวดอาหารพื้นเมืองเผยแพร่วิธีกรรมศิลปะการประกอบอาหารเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีนายรักพงษ์บุญศิริปลัดเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้โดยมีนายกันกันนินว่าที่ร้อยตรีประเสริฐวงละครนายธีรยุทธชันดิกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมด้วยตัวแทนประธานและคณะกรรมการชุมชนกลุ่มแม่บ้านทั้ง ยี่สิบ ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประกวดอาหารจำนวนกว่า สามร้อย คนบริเวณที่ทำการเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเปิดเผยว่าเทศบาลนครแม่สอดได้จัดให้มีการประกวดอาหารพื้นเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเดือนเมษายนของทุกๆปีเพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามอีกทั้งเผยแพร่วิธีกรรมศิลปะการประกอบอาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือตลอดจนให้ชุมชนได้มีกิจกรรมร่วมกันรวมไปถึงให้ชาวชุมชนเกิดความรักความสามัคคีต่อกันและยังทำให้เกิดความสนุกสนานตามวิถีประเพณีท้องถิ่นอีกด้วยซึ่งในปีนี้ได้กำหนดอาหารการประกวดประเภทลาบหมูลาบเนื้อและน้ำพริกหนุ่มบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน
ช่องคะแนนที่มีนั้นเยอะจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหารความน่าน่ารับประทานนะคะรวมถึงความจ๊อกจอค่ะ
ครับขอเชิญตัวแทนนะครับมารับรางวัลและก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่าน ระดับพื้นที่เขตเทศบาลของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ชุมชนจ๊อกจอนะครับ
และนี่ก็คือชุมชนที่ได้รับรางวัล
รองชนะเลิศอันดับสอง
รองอันดับ อันดับห้า
โอ้ยินดีด้วยนะครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญตัวแทนชุมชนสองแปดสองขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ชุมชนสองแควสองนะครับ โอ้แสดงว่าอร่อยมากมาย
ชุมชนร่วมแรงค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับชุมชนร่วมแรงแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านประธานสภานะครับ ครับก็ท่านประธานสภานะครับท่านคุณเครือวีระนะครับก็เป็น ผู้มอบรางวัลนะครับ อ่า อ่าครบหมดแล้วนะครับ
สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับชาวตลาดสดบ้านเหนือ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดตลาดสดต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
นายวสุธรบุญมาก นายสงกรานต์เรือนใจดี สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด นำเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัย พนักงานเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดบ้านเหนือ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยร่วมกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดล้างสถานที่ และจุดวางจำหน่ายสินค้าในตลาดสดเทศบาลบ้านเหนือ ให้ดูสะอาดงามตา ถูกหลักสุขอนามัย รับเทศกาลมหาสงกรานต์ต้อนรับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่จะเดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าในช่วงวันหยุดเทศกาลมหาสงกรานต์นี้ นายวสุธรสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดกล่าวว่า ด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาล ได้มีความห่วงใยในสุขภาพและสวัสดิการของทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาวางจำหน่ายในตลาดสดเทศบาล และประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อหาสินค้าเช่นกัน การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งนี้ ได้มีการทำความสะอาดเป็นประจำทุกๆเดือน ส่วนที่ทางกลุ่มพ่อค้าและแม่ค้าขอให้มีการจัดทำความสะอาดเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละสองครั้งนั้น ทางคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลให้ได้รับทราบต่อไป นายวสุธรบุญมาก สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดกล่าว
เทศบาลนครแม่สอด วัฒนธรรมจังหวัดตาก และเจ้าหน้าที่ ร่วมหารือและแถลงข่าว การจัดงานประเพณีสงกรานต์อำเภอแม่สอด และงานสัปดาห์วิสาขบูชาสานสัมพันธ์ไทยเมียนมาค่ะ
ณ เทศบาลนครแม่สอด นายเทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายอำนาจ นันทหาร รองนายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ให้การต้อนรับคณะจากวัฒนธรรมจังหวัดตาก พร้อมเจ้าหน้าที่เพื่อทำการหารือและแถลงข่าวในการจัดงานประเพณีสงกรานต์อำเภอแม่สอด และงานสัปดาห์วิสาขบูชาสานสัมพันธ์ไทยเมียนมา โดยนางศรีสมรเทพสุวรรณ วัฒนธรรมจังหวัดตากกล่าวว่า ในส่วนของจังหวัดตาก โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสุริยะประสาทบัณฑิต ได้ร่วมจัดกิจกรรมสงกรานต์กับเทศบาลนครแม่สอดในงาน แม่สอดเมียวดีมิดไนท์สงกรานต์เฟสติวัล สองพันสิบสี่ วัฒนธรรมจังหวัดตากได้จัดให้มีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวที ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน และสำหรับวันที่ สิบหก เมษายน ได้จัดให้มีขบวนแห่ที่แสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ในส่วนของอำเภอเมืองตาก ก็ได้มีการจัดงานวิถีชีวิตของคนเมืองตาก โดยมีการจัดบริเวณริมแม่น้ำปิง ในสวนคนเดิน โดยท่านผู้ว่าราชการเป็นประธานเปิดงาน และนางศรีสมรได้ประชาสัมพันธ์ถึงงานสัปดาห์วิสาขบูชา สานสัมพันธ์ไทยเมียนมา ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป นครแม่สอด โดยมีไฮไลท์ของงานคือการจัดกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูปบนสะพานมิตรภาพไทยพม่า
ค่ะดิฉันศรีสมรเทพสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดตากค่ะ ขออนุญาตได้นำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีสงกรานต์ที่จะถึงใน สองสามวันที่จะถึงนี้นะคะในส่วนของจังหวัดตากเรานะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านสุริยะประสาทบัณฑิตนะคะได้จัดกิจกรรมร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดนะคะซึ่งกิจกรรมนี้เป็นเรื่องของ เทศกาล ประเพณีสงกรานต์นะคะแล้วในส่วนของเทศบาลนครแม่สอดก็จะเป็นในเรื่องของสงกรานต์เมวดี Festival สองพันสิบสี่ นะคะซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างไทยกับเมียนมานะคะในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดตากนะคะได้จัดกิจกรรมในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมบนเวทีในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ นะคะส่วนวันที่ สิบหก นะคะก็จะมีในเรื่องของขบวนแห่นะคะก็ถือว่าในเป็นเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันในท้องถิ่นนะคะซึ่งในขบวนแห่นี้เขาก็จะมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ของชาวเมียนมาที่เข้ามาอยู่ในอำเภอแม่สอดนะคะขบวนแห่ของประเทศลาวขบวนแห่ของชาติพันธุ์ของไทยใหญ่นะคะก็ถือว่าเป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะในส่วนของ จังหวัดตากของเรานอกจากจะจัดที่เทศบาลนครแม่สอดแล้วนะคะยังจัดในส่วนของอำเภอเมืองตากนะคะซึ่งทางผู้อำนวยการกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางแนะนำตัวแล้วก็ได้บอกแล้วว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ค่ะในส่วนของในส่วนของอำเภอเมืองนะคะเราได้ร่วมกับเทศบาลเมืองตากนะคะจัดกิจกรรมในเรื่องของวิถีชีวิตของคนเมืองตากนะคะตรงนี้เราได้นำเสนอในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวจังหวัดตากทั้งในส่วนของเก้าอำเภอที่เราได้เรียนเชิญมาร่วมแสดงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารหรือว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งในเรื่องของการสาธิตและการจำหน่ายรวมไปถึงศิลปะการแสดงของแต่ละอำเภอซึ่งจะมีความหลากหลายมากมายในวันนั้นนะคะซึ่ง
ค่ะ ก็อย่างที่นำเรียนนะคะว่ากิจกรรมของเรานะคะในส่วนของจังหวัดตากเนี่ยเราจัดทั้งในส่วนของอำเภอเมืองตากนะคะเป็นการนำเสนอในเรื่องของรากวัฒนธรรมและก็สินค้าทางวัฒนธรรมนะคะโดยจัดกิจกรรมที่ริมแม่น้ำปิงค่ะเราเรียกว่าสวนคนเดินนะคะก็จัดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะทุกวันเสาร์ค่ะโดยวันที่ สิบสอง เป็นวันเปิดตัวโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ยจะเป็นประธานในการเปิดงานนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะก็มีกิจกรรมที่จัดขึ้นในเทศบาลนครแม่สอดนะคะแล้วก็ใน วัดมณีไพศาลนะคะก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมได้ครบในส่วนของทั้งในที่สาธารณะและก็ในส่วนของวัดนะคะ เราถือว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็น เป็นไฮไลท์ของจังหวัดตากเพราะว่าจังหวัดตากเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านวัฒนธรรมอาเซียนนะคะโดยเฉพาะอำเภอแม่สอดนะคะซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับสหภาพเมียนมานะคะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่เรามีความสัมพันธ์กันทั้งในมิติศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่จะขออนุญาตได้ เรียนชี้แจงแล้วก็เพื่อประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกนะคะเราจะจัดกิจกรรม ตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูป ซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่มาจากประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศไทยของเรานะคะ โดยจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ไฮไลท์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าวันที่ สิบสาม จะมีพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งบนสะพานมิตรภาพไทยพม่าค่ะ ก็ขอเชิญชวนให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมทำบุญเพื่อเปิดเส้นทางบุญเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกันอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากจัดประชุมการประกันค่าใช้จ่ายในการส่งคนต่างด้าวออกนอกราชอาณาจักรค่ะ
วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชัยวัฒน์ วิทิตธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมการนำส่งเงินเข้ากองทุนเพื่อเป็นเงินประกันค่าใช้จ่ายในการส่งคนต่างด้าวกลับออกไปนอกราชอาณาจักร ณ ห้องประชุมชั้นสอง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทรวงแรงงานได้ออกกฎกระทรวงกำหนดงาน และจำนวนเงินที่ลูกจ้างต้องส่งกองทุนเพื่อการส่งคนต่างด้าวกลับออกนอกราชอาณาจักร เพื่อเป็นประกันค่าใช้จ่ายในการส่งลูกจ้างกลับออกไปนอกราชอาณาจักร โดยมีข้อกำหนดดังนี้ กลุ่มลูกจ้างที่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานตำแหน่งงานรับใช้ในบ้านและงานกรรมกรได้แก่แรงงานต่างด้าวที่ได้รับการพิสูจน์สัญชาติพม่า ลาว กัมพูชา แรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า ลาว กัมพูชา ที่นำเข้ามาตามบันทึกข้อตกลงระหว่างประเทศไทยกับประเทศต้นทาง แรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า ลาว กัมพูชา ตามมติครม.วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าห้าหก โดยนายจ้างจะเริ่มหักเงินค่าจ้างจากลูกจ้างในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดและนำส่งกองทุนภายในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนเงินที่ต้องส่งเข้ากองทุนคนละ หนึ่งพัน บาท โดยเริ่มหักเงินค่าจ้างเข้ากองทุนภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ระยะเวลาการส่งเงินเข้ากองทุน กรณีที่หนึ่ง นายจ้างหักเงินค่าจ้างเฉลี่ยเป็นจำนวนเงินเท่ากันทุกเดือนติดต่อกันเป็นเวลา สี่ เดือน เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทกรณีที่สอง หากนายจ้างหรือลูกจ้างมีความประสงค์จะส่งเงินเข้ากองทุนน้อยกว่า สี่ เดือน ให้นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันเป็นหนังสือตามแบบหนังสือทำความตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง กรณีหักเงินค่าจ้างของลูกจ้างเพื่อนำส่งเข้ากองทุนเพื่อการส่งคนต่างด้าวกลับออกนอกราชอาณาจักรน้อยกว่า สี่ เดือน โดยมีสถานที่นำส่งกองทุนในงวดแรกในท้องที่ที่เป็นที่ตั้งสถานที่ทำงานของลูกจ้าง หรือสำนักงานของนายจ้างส่วนกลาง สำนักงานจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ ส่วนภูมิภาค สำนักงานจัดหางานจังหวัด งวดถัดไป นำส่งช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้แก่ ท้องที่ที่เป็นที่ตั้งสถานที่ทำงานของลูกจ้าง หรือสำนักงานของนายจ้าง สถานที่เดียวกับงวดแรก หรือนำส่งธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชน โดยต้องยื่นคำร้องผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เอฟ ยู เอ็น ดี และนำใบนำส่งที่พิมพ์จากระบบไปชำระเงินที่ธนาคาร
สถานีตำรวจภูธรแม่สอดเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ค่ะ
ที่กองกำกับการตำรวจภูธรแม่สอดสอง สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พันตำรวจเอกอำพลวงใหญ่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เดินทางเป็นประธานในการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน อีกทั้งอำเภอแม่สอดเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของ ห้า อำเภอชายแดนซีกตะวันตกของจังหวัดตาก จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆในพื้นที่ และบางส่วนเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาจำนวนมาก อีกทั้งสถานที่บางแห่งได้มีการจัดงานกิจกรรมรื่นเริงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาชญากรรม การโจรกรรม และปัญหาด้านการจราจร ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้ตามเป้าหมาย และนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดไว้ สถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น
กับเปิดศูนย์การจราจรในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ซึ่งในระยะเจ็ดวันอันตรายก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวอำเภอแม่สอดจำนวนมากนะครับผมได้รับมอบจากทางผู้การให้มากำกับดูแลทางอำเภอแม่สอดนะครับก็ได้วางมาตรการให้ทาง งานจราจรเองเนี่ยมีการป้องกันนะครับการว่าป้องกันก็คือมาตรการในตั้งแต่รณรงค์นะครับการติดแผ่นป้ายป้ายเตือนแล้วก็มาตรการในการปราบปรามก็คือบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะกรณีเมาแล้วขับนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญในกรณีที่อุบัติเหตุแล้ว ได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิตนะครับก็คาดหวังว่าในช่วงนี้นะครับทางเจ้าที่จะทำงานอย่างเต็มที่นะครับเพื่อจะลดปัญหาในด้านอุบัติเหตุจราจรและก็ลดการสูญเสียทั้งชีวิตและร่างกายครับ
ครับปีนี้มีการตั้งเป้าไงบ้างครับในการลดอุบัติเหตุครับ
เราเราตั้งเป้าว่าเราจะลดให้ให้น้อยกว่าปีที่แล้วเพราะปีแล้วทั้งจังหวัดเราเนี่ยเสียชีวิตสี่คนนะครับปีนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับเราอยากจะให้ ไม่ให้อยากไม่ให้มีเสียชีวิตเลย หรือได้น้อยกว่าสี่ สี่ สี่คนจากปีแล้วนะครับสำหรับการเจ็บเจ็บป่วยบาดเจ็บในปีแล้วในห้าสิบกว่าราย เราคาดหวังว่าปีนี้เนี่ยเราน่าจะลดลงจากเดิมไม่น่าไม่น่าจะเกินสามสิบรายครับทำทำเป็นได้
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้ว ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီလေးဖွင့်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ถ้ามีคน มาถามว่า คุณชื่ออะไร ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ตอบว่า จมะนามีขอไข่ဖြစ်တယ် จมะนามีขอไข่ဖြစ်တယ် จมะนามีขอไข่ဖြစ်တယ်ภาษาไทยแปลว่า ดิฉันชื่อ คอไข่ ดิฉันชื่อคอไข่ ดิฉันชื่อคอไข่ ครับสมมติถ้าเราเจอกับพระ นะพระก็ถามมาเราว่า โยมชื่ออะไร โยมชื่ออะไรโยมชื่ออะไร ภาษาพม่าแปลว่าตะกานามีปลูโคเล ตะกานามีปลูโคเล ตะกานามีปลูโคเล ภาษาพม่า นะ แล้วก็ลองตอบ โยมผู้ชายคนนั้นนะตอบว่า ภาษาพม่าตอบว่า ตะกานามี โกไก่ဖြစ်တယ် တကာနာမီကောကံဖြစ်တယ် တကာနာမီကောကံဖြစ်တယ် ทีนี้เราอยากจะเพิ่มเติม คำสุภาพหรือ ภาษาพระถ้าเราคุยกับพระ คำสุดท้ายก็ต้อง ใช้คำว่า พยา พยาพยา แปลว่าขอรับถ้าเป็นผู้หญิงก็เจ้าข้า ก็ลองพูดว่า ตะกานามี โกไก่ဖြစ်ပါတယ်ဖယားတကာနာမီကိုကံဖြစ်ပါတယ်ဖယားတကာနာမီကိုကံဖြစ်ပါတယ်ဖယား
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပြစေကွာ လေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင် နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင် နေတိုင်း တွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง ขอความร่วมมือป้องกันไฟป่าและงดเว้นการเผาวัชพืช ในช่วงฤดูแล้งของทุกปี จังหวัดตากจะประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรง และจากการเผาวัชพืชของเกษตรกรเป็นประจำทุกปี ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชน รวมทั้งมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน จึงใคร่ขอความร่วมมือในการงดเว้นการจุดไฟในป่าทุกกรณีโดยเด็ดขาด รวมทั้งควบคุมการเผาวัชพืช หากมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูก จะต้องมีการทำแนวกันไฟ และควบคุมการเผาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ลุกลาม หากพบเห็นไฟไหม้ป่าหรือไฟไหม้ในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ ขอให้ช่วยดับ หรือแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่า หรือโทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และ หนึ่งสามหกสอง หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
รณรงค์หยุดเผาขยะเพื่อลดปัญหาหมอกควัน ลดปัญหาสุขภาพ ลดอุบัติเหตุ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หยุดลักลอบจุดไฟ เผาเศษหญ้าแห้ง เศษขยะในชุมชน หมู่บ้าน และตามถนนหนทางต่างๆ รวมทั้งริมข้างทางรถไฟโดยเด็ดขาด เพราะจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหาหมอกควัน
โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ คนในชุมชนควรช่วยกันสอดส่องดูแล เฝ้าระวัง หรือเตือนยับยั้ง อย่าให้จุดไฟเผาไร่ เผาขยะ หรือจุดไฟเผาป่า สำนึกถึงส่วนรวมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ประกาศ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตร รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ศูนย์การเรียนรู้ จังหวัดตาก เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยวิธีการเรียนการสอนโดยคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชา เดินทางมาสอนโดยตรงที่ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนสรรพวิทยา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในการนี้ศูนย์การเรียนรู้จังหวัดตากแม่สอด ได้เปิดทำการรับสมัครนักศึกษาใหม่รุ่นที่ แปด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในวันเสาร์และอาทิตย์ ณ สถานที่รับสมัครโรงเรียนสรรพวิทยาคม อาคาร สอง ห้อง สองสองแปด และ สองส สามแปด ติดต่อผู้ประสานงานคุณน้อย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ เก้า แปด ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สถานที่รับสมัครณเทศบาลนครแม่สอด กองวิชาการ ติดต่อผู้ประสานงานคุณแววดาว โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด หก สาม ห้า ห้า ประกาศสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก กำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือยื่นแบบผ่านเว็บไซต์สรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา